อันนี้
ให้สุดให้สุด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้เหรอ
กดแล้วก็เลื่อน
แล้วก็
แล้ว
ให้สุด
นี่เบาะ
ก็หมุนเบาะ
เบาะจะมีสามเบาะ
เบาะสามหมุนค่ะหมุน
โอ้
หมุน
หมุน
มุมนี้บ่
ค่ะ
หมุนกลับ
แล้วก็กลับ
จ้า
อ๋
ใช่ แล้วก็ยกเบาะ
โอ้
อ
เล็กขึ้น
แล้วก็ยกเบาะเล็กขึ้นมัน
เฮ้ย
โอ้
เออ
ตัวนี้จะได้สามเบาะ
นี้ วิวิอ่าวิธี
โอ้โห
ไอ้สามหมื่นเลยน่ะ
เก็บ วิธีเก็บ
เขียว
วิธีเก็บ
วิธีเก็บพี่ตองต้องมากดข้างล่างลงให้มันเหล็กหย่อนลงค่ะ
เดี๋ยวนะเบิ่งล็อกก่อน นี่เนาะ
ใช่ค่ะเหล็กหย่อนลงไป
อ๋อ
กดกด
อ๋อ นี่คือใส่ปกติใส่ปกติเนาะ
ดันลงเลย
ให้มันหย่อนลงก่อน
ใช่ค่ะ
มีด้านเดียวเนาะ
ให้ให้เหล็กใช่
มีด้านเดียวเนาะ
มีด้านเดียวค่ะ ให้เหล็ก
ดันดันเล็กขึ้นนิดนึง
ใช่
โอเค
ค่ะ
แล้วก็พับเหมือนพับเหมือนเดิม
แล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็กลับ
หมุน กลับ แล้วก็กดตรงนั้นกลับมาตรงนี้ กดลง ใช่
เนี่ย เวลาเราจะใส่อะไรในตะกร้า
นั่งคนเดียว มีตะกร้ามี
มีตะกร้าด้านหลัง
มีกระจกมาด้วยตัวนี้นะคะ
ถ้าถ้าจะใส่อะไรในตะกร้าต้องต้องปรับเบาะเข้ามา
ใช่ แรงๆค่ะแรงๆมันติด
อ๋อ ถ้าจะใส่ของในตะกร้า
ต้องปรับเบาะ
ค่ะ
เราจะต้องเลื่อนเบาะกลับมา
ขึ้นมา ใช่ค่ะ
อืม
คืนตรงนี้ ให้เป็น
ค่ะ
ทีนี้กุญแจคือ
สภาพนี้
อันนี้ปกติเนาะ
กุญแจก็เหมือนกันปกติ
มึงชาร์จแบตเนี่ย
ตรงชาร์จแบตจะอยู่ตรง ตรงนี้ค่ะ
เอาตรงนี้นะ โอเค
ใช่
ไหนคะชาร์จแบต
นอกนั้นก็ใช้
ตรงนี้
option ก็คือคันหน่อยเนาะ
อ๋อตรงนี้นะคะที่ชาร์จแบตโอเค
เหมือนกันกับคันเล็ก
ใช่ option กุญแจเหมือนกันหมด
ง่ายๆเนาะ
ก็มีจะวิมีสวิตช์ถอย
อันนี้ยังนี่ อันนี้ยังนี่
ตัวนี้จับเด็ก
จับเด็กหน่อย อ๋อ สวิตช์ถอย เออ สวิตช์ถอย
สวิตช์ถอย ตัวนี้เดินหน้า ตัวนี้ถอย มันจะดัง
อ๋อ เสียงสัญญาณถอย
ใช่ค่ะ แล้วก็ ก็มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูงไฟต่ำ
ข้างๆอยู่จะคนหน้าใดเด่น
เดี๋ยว จะสั่งเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบางที่ลูกค้าขี่ไปลูกค้าอยากล็อกเบรกไม่ให้ล้อมันเลื่อน
นี่นะคะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ตอนถอนเบรกก็คือให้เก็บ
อันนี้คือเวลาจอดบอก
เวลาจอด
ใช่ค่ะจอดไม่ให้ไหล ดึงกำเข้าไปแล้วก็กดล็อกไว้
อ๋อกำแล้วก็
นี่นะ
กำปุ๊บ
กดล็อกค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้คือ
อ๋อให้มีเสียง
ใช่
ล็อกเบรก
ล็อกเบรก
ล็อกเบรกหน้า
เวลาจอดเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาจอดกำเข้าไป
กำแล้วก็
กำแล้วก็คลายเบรกใช่
อ๋อ
เหมือนเดี๋ยวคลาย
โอเค
ไปทางไหนไป